Welcome to Kru P'Tueng Learn English Easy, Free and Fun. อย่าใช้คำว่า send ถ้าคุณดูวิดีโอนี้ไม่จบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ จะพูดภาษาอังกฤษว่า ฉันจะไปส่งคุณที่สนามบิน เพื่อนๆ สามารถใช้คำว่า send ได้หรือเปล่า คำตอบก็คือ ไม่ได้นะครับ แล้วเราจะใช้อะไรได้ล่ะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับเรามาดูคำว่า send ก่อนนะครับคำว่า send ออกเสียงว่า send send แปลว่าส่งครับ ส่วนมากนะครับคำว่า send เนี่ยมักจะใช้กับสิ่งของนะครับ เช่น จดหมาย พัสดุ หรือเอกสารนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนครับ ตัวอย่างแรกนะครับ We send her a letter of apology. We send her a letter of apology. We send her a letter of apology. พวกเราส่งจดหมายขอโทษให้เธอ เราจะเห็นว่าคำว่า send ใช้กับจดหมายนะครับ หรือสิ่งของนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่สองครับ ประโยคที่สอง Could you send this letter for me? Could you send this letter for me? Could you send this letter for me? คุณช่วยส่งจดหมายนี้ให้ฉันได้ไหม ตัวอย่างที่สองก็เหมือนกันนะครับ เราจะเห็นว่า send ใช้กับ letter กับสิ่งของนะครับ ส่วนการส่งเพื่อนส่งบุคคลไปสนามบินหรือแม้แต่สถานที่อื่นๆนะครับ เราจะใช้กริยา take นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ สมมติเพื่อนๆปิ๊งคนหนึ่งนะครับ แล้วเพื่อนๆอยากจะไปส่งเขาที่รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เพื่อที่จะเอาใจเขาใช่ไหมครับ เราสามารถพูดได้ว่า Can I take you to the subway station? Can I take you to the subway station? Can I take you to the subway station? จะให้ผมไปส่งคุณที่สถานีรถไฟใต้ดินไหม แน่นอนว่าเพื่อนๆอาจจะทำให้คนนั้นประทับใจได้เลยนะครับ ประโยคตัวอย่างต่อมานะครับ I will take you to the airport tomorrow. สมมติว่ามีเพื่อนจะเดินทางไปสนามบินพรุ่งนี้นะครับ แล้วเขาไม่มีรถไป เราจะไปส่งเขานะฮะ เราสามารถใช้ประโยคนี้ได้เลยนะครับ I will take you to the airport tomorrow. I'll take you to the airport tomorrow. I'll take you to the airport tomorrow. ผมจะไปส่งคุณที่สนามบินพรุ่งนี้ นอกจากคำว่า take แล้วนะครับ เรายังสามารถใช้คำว่า see off ได้นะฮะ see ธรรมดาเนี่ยแปลว่าเห็นใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้ามากับ off นะครับ หมายถึงการไปส่งเพื่อน ส่งแฟนไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดในระยะเวลาสั้นๆก็ได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ I'll see you off at the train station. ลองจินตนาการดูนะครับว่า แฟนเราจะไปต่างจังหวัดในระยะเวลาสั้นๆนะครับ เราก็ใช้คำว่า see off แทนคำว่า take ได้ครับ I'll see you off at the train station. I'll see you off at the train station. I'll see you off at the train station. ฉันจะไปส่งคุณที่สถานีรถไฟ My friend saw me off at the airport yesterday. คำว่า saw off ไม่ได้แปลว่าเห็นนะครับ ในที่นี้แปลว่าส่งนั่นเองนะครับ เพื่อนมาส่งผมที่สนามบินเมื่อวานนี้ คำว่า saw off ตัวนี้ไม่ได้หมายถึงเห็นนะครับ แปลว่าเพื่อนมาส่งเราที่สนามบินเมื่อวานนี้นั่นเองครับ เรามาสรุปกันอีกครั้งนะครับ send ใช้กับการส่งของนะครับ ส่วน take กับ see off ใช้กับการส่งคนไปยังสถานที่ต่างๆครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ใหม่ๆ แล้วก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ เนื้อหาที่จบไปหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง หรือทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ